สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 4 เดือนกรกฎาคมนะคะ 2568 ค่ะ ฝรั่งบ้านสวนกลับมาถึงสวนก็ลุยค่ะ คิดถึงสวนมากมายมาถึงลุยเลยว่าจะไม่ทำแต่ทำแล้ว นี่ค่ะ ตัดหญ้าเหมือนเดิม ลุย โอ้โห สุดยอดค่ะ ว้าว ไม่ใส่บูทไม่ใส่อะไรทั้งนั้น ฮัลโหล
Hello โมเบลามูสวัสดีค่ะ
มาถึงก็ลุยเลยเหรอคะ มาถึงสวนก็ลุยเลยเหรอคะ
สวย
You start to work.
ครับ You see good.
ใช่
ตัดหญ้า
You say you ไม่ทำหยุด
ได้ อือฮึ
and you ก็ start เลย ลุย มาถึงก็ลุยสวนเลยค่ะ โอ้โห หญ้า หญ้ายาว ยาวไหมคะ
ยาวยาวใช่
โอ้โห
หนึ่งอาทิตย์
No, not 1อาทิตย์
2อาทิตย์
ใช่ 2 week 2อาทิตย์มันก็ยาวประมาณนี้แหละ โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ เก่งมากเลยค่ะ ฝรั่งบ้านสวน นี่ค่ะ บ้านสวนหลังน้อยเราอยู่ตรงนี้นะคะ รอบขอบบ้านเรา รอบขอบสวนเราก็เต็มไปด้วย เขียวสด สีเขียวหมดเลยทั้งสวนค่ะ โอ้โห สุดยอดสวยงามดูสิคะ รอบขอบ ต้นข้าวค่ะ เขียวหมดเลยค่ะ ทุกที่เขียวหมดเลย ว้าว นี่ค่ะ เมื่อวานมาถึงก็ตัดหัวปลีได้4หัวนี่ค่ะ โอ้ หัวปลีได้5ค่ะ 4นู่นอยู่ที่นู่น1เดี๋ยวไปเก็บก่อนนะคะ โอเค คุณสามี enjoy นะคะ
ครับ
โอเคค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห ดูฟักของเรา ฟักเราออกลูกแล้วนี่ค่ะ ค่ะ ได้1ลูกค่ะ กำลังเลื้อยเต็มไปหมดเลย โอ้ย ลูกเดียวก็ชื่นใจจริงๆ เดี๋ยวตาอ้อ2ค่ะ อู้ได้2ลูกค่ะ ว้าว เห็นแล้วค่ะ อีก1ลูกนะได้2แล้วค่ะ อุ้ย ดีใจมากเลย เดี๋ยวนะคะ ดูว่ามีอีกไหม ว้าว ดูดอกเขาสิคะ เนี่ยเราปลูกแบบธรรมชาติเนี่ยค่ะ ดูดอก สีเหลืองสวยมากเลย นี่ค่ะ ปกคลุมต้น มะม่วงค่ะนู่นไปนู่นแล้วค่ะนู่น โอ้โหปีนต้นกล้วย ไปถึงไหนนู่นไปนู่นแล้วค่ะ โอเค ตามสบายเลยน้องเลื้อยไปเลยลูก เอาที่ชอบค่ะอยากเลื้อยไปที่ไหนก็ไปเลยค่ะ ว้าว ดูหญ้าสิคะยาวมากเลย คุณเชียนมาตัดได้แล้วค่ะคุณเชียน โอ้โหนี่ค่ะ หัวปลีอุ้ยไหนๆก็ถ่ายแล้วมาถึงนี่อู้ นี่เล็บมือนางค่ะ โตแล้วใกล้แก่แล้วค่ะ สวยมาก กล้วยเล็บมือนางของบ้านสวนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญดู มะละกอค่ะดกมาก โอ้โหหนูออกลูกเต็มเลยเหรอลูก ว้าว ทั้งเล็กทั้งใหญ่โอเคเอาตามสบายเลยค่ะ เอาที่สบายใจเลยลูก โอ้โหสุดยอดเต็มไปหมด นี่ค่ะส่วน อันนี้ก็กล้วย สีม่วงของเราค่ะใกล้จะแก่เต็มที่แล้ว โอ้เป่งแล้วค่ะ รอก่อนให้แก่กว่านี้ก่อน แล้วส่วนต้นนี้ก็ ส่วนนี่ออกเครือแล้วนี่ค่ะน้องออกเครือแล้วค่ะ ว้าวสวยมากเลย ออกเครือแล้วค่ะขอสัก5 หวีนะลูก ไม่ต้องเยอะเอา5 หวีแล้วก็สวยๆอ้วนๆอวบๆโอ้โห กล้วยเรากำลังออกเครือเต็มไปหมดเลยค่ะ ดกมากเลย เยอะค่ะ ออกเครือเยอะค่ะกำลังจะแก่ นี่ค่ะโอ้โหกล้วย กล้วยค่ะกล้วย กล้วยค่ะกล้วยนี่ค่ะ โอ้โหเยอะค่ะโอ้ หน่อเพียบเดี๋ยวจะต้องมาตัดเลยเนี่ย ไม่งั้นเขาแย่งอาหารแม่แย่งอาหารหมด เนี่ยหน่อขึ้นมาเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะโอ้โห หน่อเยอะเกินไปแล้วลูกเอ้ย เดี๋ยวคุณแม่ต้องมาตัดแล้ว ค่ะโอ้ สุดยอดค่ะนี่ อันนี้กล้วยไข่น่ารักที่สุด เห็นไหมคะกล้วยไข่ของเรา นี่ค่ะ ว้าว เดี๋ยวจะพาไปดูฝรั่งนะคะมันดกมาก ดกแบบ ไม่อยากจะพูดเลยพูดไม่ถูก ไม่มีกิ่งไหนว่างเลยค่ะ เป็นฝรั่งขี้นกนะคะ เนี่ยค่ะตั้งแต่โคนเลยค่ะ นี่ค่ะ ท่านผู้ชมมองเห็นไหมคะ เขาดกมากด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 กเนี่ยค่ะ เยอะมาก กิ่งแทบหักเลยค่ะดู จะให้ดูยังไงล่ะเยอะมากเลย ดกจริงๆ เนี่ยค่ะเป็นฝรั่งขี้นกค่ะ โอ้โหสุดยอดค่ะนี่ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะเป็นฝรั่งขี้นกค่ะ นี่ค่ะ โอ้จะให้ดูยังไงคะเนี่ยดู เยอะมากๆเลย เนี่ยค่ะ เต็มไปหมดเนี่ยค่ะ คือดกมาก ขี้นกนะคะ ดู เขาแย่งกันออกแบบ อู้ กิ่งจะหักแล้วค่ะเต็มไปหมดเลย เนี่ยค่ะเดี๋ยวดูสิ ว่า จะอร่อยสักแค่ไหน แต่ปีที่แล้วเขาออกมาได้ทาน2ลูกค่ะแต่ปีนี้เป็นพัน เยอะจริงๆ2ต้นค่ะเป็นพันลูกจริงๆเยอะมากค่ะ โอ้โหสุดยอด สุดยอดสวยค่ะ ว้าว เยอะมากเยอะจริงๆ โอเคค่ะไม่ไหวอยู่ไม่ได้ เขาเรียกอะไรนะยุงเยอะมาก ยุงเยอะมากค่ะที่ป่ากล้วยค่ะ ที่ป่ากล้วยเรายุงเยอะจริงๆโอ้ย ยุงเยอะมากค่ะนี่ค่ะส้มโอ ส้มโอเริ่มโตแล้วค่ะ น้องเริ่มโตแล้วสุดยอดเลยโตลูกโตโตโต อันนี้เป็น เขียวใหญ่นะคะพันแม่กลองค่ะ โอ้ยชื่นใจ โตแล้วค่ะนี่ อันนี้พันแม่กลองน่าจะอีก2 ปีได้ทานค่ะ พันแม่กลองค่ะ มีพันแม่กลองหลายต้นอยู่ค่ะ นี่ค่ะ2ที่อาอีทกับอากิ๊กให้มานะคะ ขอบคุณมากค่ะอากิ๊กอาอีทนี่ค่ะดูนะคะสวยค่ะ โตแล้วค่ะสูงนะคะ สูงค่ะนี่ค่ะ นี่ก็กำลังงามค่ะ สูงอยู่ กำลังแตก กิ่งก้านสาขาค่ะ ประมาณ1 1 2 3 4 5 5ต้นค่ะได้5 5แล้วก็ เดี๋ยวนะคะ6อยู่ข้างหน้า6 7ได้7ต้นค่ะ เนาะได้7ต้นค่ะเดี๋ยวรอดูสิคะว่าเขาจะ ส่วนอันนี้ก็ยังเล็กอยู่ยังไม่โตค่ะ ทั้งหมดมี7ต้นค่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะนี่ค่ะ วนไปวนมา วนไปวนมาก็ออกข้างนอกมาถึงนี่แล้วมาถึงคุณสามีแล้วค่ะ โอเคเดี๋ยวจะต้องตัดหน่อกล้วยอีกเพียบเพราะเยอะมากค่ะเขาแย่งอาหาร โอเคมนามู bye bye ขอบคุณนะคะที่ติดตามชม สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ บ้านสวนทรงรัก ฝรั่งบ้านสวนค่ะ หลังน้อย สวัสดีค่ะ bye bye ทุกคน พระเจ้าอวยพรค่ะ bye bye
ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ
ครับ สวัสดีค่ะ